สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ ตุลากัน วันนี้ก็มาทานขนุนด้วยกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บักมี่ค่ะ นำมาจากนาครูวิโรจน์หลานเขยค่ะ นาป้าดอกล่ามค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ เนื้อหนาอร่อยหอมหวานเลยค่ะ ขนุนค่ะพี่น้อง มาทานขนุนสุกด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ พูก็ใหญ่หนาเลยค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ ขนุนค่ะพี่น้อง บักมี่ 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 บักมี่สุกค่ะ นี่ค่ะ ป๊าด กุมพันกินเบิดตั้งหลายเลยค่ะพี่น้อง แซ่บหลาย อร่อยเลิศรสเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนุนค่ะ พันธุ์เนื้อดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มากินขนุนนำกัน มากินบักมี่นำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ